สวัสดีครับบ่าวตีคนเดิมมาแล้วครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับมาทำคลิป วันนี้มาทำคลิป ขี่เจ้า Versys650 คันนี้ไปกินกาแฟครับเพื่อนๆเดี๋ยว ดูบรรยากาศแถวนี้ก่อนเดี๋ยวไปกินร้านไปหากาแฟกินกัน และ ได้ข่าวมีร้านกาแฟเปิดใหม่แถววัชรพลนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปกินกาแฟกันนะครับ เดี๋ยวจะพา เพื่อนคู่ใจคันนี้ไปนะครับ Versys650 เพื่อนๆดู นี่ บรรยากาศ เราก็มาเริ่มต้นจาก เขตคลองสามวานะครับแถวถนนอาไทยราชนะครับ เดี๋ยว ไป หากาแฟกินครับ มีร้านเปิดใหม่นะครับเดี๋ยว เพื่อนๆ ติดตามชมนะฮะไป ตามเส้นทางไหน ใส่ถุงมือด้วยนะครับ อย่าลืมถุงมือนะฮะ เราก็มาสตาร์ทรถไปกันเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว ไปหากาแฟกินไง ครับเราก็ตามวิถี biker ครับ ขับรถ Versys650 ไปหากาแฟกินกันครับ เริ่มต้นจาก ถนน ไทยรามันนะครับเขตคลองสามวาแล้วเราก็ ไปตามถนน ไทยรามันนะฮะ ไปรามอินทราเขตปากเกร็ดนะฮะ เพื่อนมาตามไปเส้นทางกันนะครับ มาขอเล่าอดีตนิดนึงถนนช่วงนี้นะครับเมื่อก่อน10 ปีที่แล้วก็เป็นถนนกึ่งดินแดงกึ่งลาดยางนะครับประมาณว่าเป็นถนน คันนาฮะค่อนข้างจะ เรียกว่าขรุขระครับหรือว่ากันดารนะฮะแต่ผ่านมา10 ปีก็เนี่ยประมาณนี้นะครับพัฒนามีถนน2 เลนมี ขอบจักรยานให้วิ่งด้วยนะครับก็ถือว่าพัฒนาขึ้นมาเยอะนะฮะข้างๆก็เมื่อก่อนมีเนี่ยทุ่งนาล้วนๆนะครับไม่มีบ้านตอนนี้ก็หมู่บ้านขึ้นเป็นดอกเห็ดนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราถึงแยกบรนะครับเลี้ยวซ้ายนะฮะเข้าไปหา ไปทางโรงเรียนเบญจมาราชาลัยนะครับตรงนี้แล้วก็เลี้ยวขวานะครับซ้ายมือนี่เป็นโรงเรียนเบญจมานะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนตัดใหม่นะครับเมื่อก่อนเป็นทุ่งนาเหมือนกันครับหมู่บ้านขึ้นผมเต็มนะฮะก็เส้นนี้จะไปทะลุออกถนนเลียบ มอเตอร์เวย์นะฮะเพื่อนๆดูนะครับ ถนนตัดใหม่นะครับ ก็ไปออกถนนมอเตอร์เวย์นะฮะ ก็มาถึงถนนเลียบ ถนนมอเตอร์เวย์นะครับเราก็ขี่เลี้ยวขวาออก จะเข้าถนนจตุโชตินะครับเส้นนี้ก็มาลอดใต้สะพาน อันนี้เป็นสะพานมอเตอร์เวย์นะครับเพื่อนๆก็ลอดใต้สะพานไป ถนนก็ค่อนข้างแคบหน่อยนะฮะรถ10 ล้อวิ่งไม่ได้นะครับความสูงไม่พอนะฮะเส้นนี้อย่าเข้าเด็ดขาด ได้แต่รถส่วนบุคคลนะครับความสูงไม่เกิน 4-5 เมตรไม่เกินประมาณนั้น10 ล้อเข้ามาผิดถอยหลังกลับหลายคันเลยฮะทำให้รถติดนะครับช่วงนี้ก็ เป็นช่องอุโมงค์ลอดใต้สะพานมอเตอร์เวย์นะครับเพื่อนๆ ครับและอีกอย่างนะถนนเส้นนี้เป็นถนน เขาเรียกว่าเลี่ยงเมืองนะฮะถนนลัด ขึ้นทางด่วนนะครับทางด่วน เข้าพวกทางด่วนเข้าในเมืองนะฮะพระราม 9ประมาณนี้นะครับก็ส่วนมากจะมาเส้นนี้กันรถยนต์นะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาถนนจตุโชติเลยนะครับก็ ขี่เรียบมอเตอร์เวย์แบบเรียบทางด่วน ข้างๆขวามือเป็นทางด่วนนะครับ ก็เลี้ยวขวาเข้าไปได้เลยครับเนี่ยเลี้ยวขวาเข้าไปก็เป็นทางด่วน เข้าเมืองครับ ทะลุออกพระราม 9ออกเลียบทางด่วนนะครับ ตรงไปแต่ผมไม่เข้านะเพราะว่ามัน ขี่เรียบๆออกด้านข้างนะครับเพื่อนๆ ถึงช่วงนี้ก็แวะ พอดีข้างๆทางมันมีอ่างเก็บน้ำเดี๋ยวผมแวะดูก่อนนะดูวิวอ่างเก็บน้ำนะครับเพื่อนๆดู นะครับเดี๋ยวแวะดูกันนะครับ
ครับเดี๋ยว ผมเห็นบึงตกปลาตรงนี้แวะดูบึงอ่ะ ทางผ่าน ตรงนี้เป็นบึง น่าจะเป็นบึงเล่นเจ็ตสกีครับผมดูแล้วเนี่ยตรงนี้มีลานอยู่นะครับเห็นไหม แวะดูหน่อยครับผ่านแล้ว แต่ส่วนมากเข้ามาตกปลากันนะครับ บึงนี้เป็นบึง เขาน่าจะขายหน้าดินไปนะหรือเป็นไม่รู้เป็นบึงอะไรแต่น้ำไม่แห้งเลยนะครับเป็นบึงที่น้ำไม่แห้ง ชาวบ้านก็มาตกปลากันเยอะแยะนะฝั่งเรามีตกปลาอยู่นะครับนะเห็นไหม นะ มีคนตกปลาอยู่นะครับมีทุกวันนะครับแต่เวลานี้ยังน้อยบ่ายๆเย็นๆคนจะเยอะ เป็นบึงเก็บน้ำนะฮะ น้ำไม่เคยแห้งเลย น้ำเยอะ ปลาก็เยอะ แต่ก็มีตุ้นนะฮะ ตุ้นมีตุ้น พวกนี้เดี๋ยวมาเขาไว้เล่นเจ็ตสกีครับตรงนั้นมีร้านเจ็ตสกีอยู่ นะเนี่ย ไปแวะมาแถวคลองสามวาเลียบทางด่วนจตุโชตินะครับก็แวะมาได้ จะมานั่งตกปลามาเล่นเจ็ตสกีได้นะครับเดี๋ยวผม ผ่านกันเลยลงมาถ่ายรูปหน่อย นะครับ บึงสวย เดี๋ยวไปกันต่อครับเพื่อนๆเดี๋ยวไป หากาแฟกินนะฮะ มีร้านเปิดใหม่แถวซอยวัชรพลนะครับเดี๋ยว ไปดูกันว่าสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปนั่งกินกาแฟกันนะครับ ไปกันต่อ Let's go
เราก็ลุยกันต่อนะฮะไปต่อเลยครับก็ไปออกถนนจตุโชติกันนะครับก็ ขับรถไปเรื่อยๆนะครับเพื่อน ตอนนี้ก็เข้าถนนจตุโชตินะครับ เป็นซอยนะครับแต่ว่าก็เป็นถนนใหญ่ ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนที่รถส่วนมากก็มาขึ้นทางด่วนกันนะครับ ก็ ขี่ไปเรื่อยๆนะครับก็ไปทะลุออกถนน วัชรพลหรือว่าถนนสุขาภิบาล 5นะครับเพื่อน เดี๋ยวเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับไปถนนสุขาภิบาล 5ถ้าเลี้ยวขวานี่ออกสายไหมนะครับถนนเส้นนี้นะครับเลี้ยวขวาออกสายไหมเลี้ยวซ้ายออกวัชรพล วิ่งตามถนนสุขาภิบาล 5ไปเลยนะครับเพื่อน ดูกันไปนะครับว่าไปร้านกาแฟเป็นเส้นไหนครับ ก็ข้างหน้าก็เป็น5แยกวัชรพลนะครับ5แยกตรงนี้เป็น5แยกนะครับ รถก็ติดยาวประมาณ1 กิโลนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมขับไป ข้างหน้า เจอช่องแคบ พอดีรถเราบิ๊กไบค์ไม่น่าผ่านครับเป็นช่องแคบมะละกาครับผ่านไม่ได้ แต่ก็ เหมือนกับรถแท็กซี่กับรถเก๋งเขาใจดีครับเขาก็เลี่ยงให้ ขยับให้กว้างขึ้นนะครับผมก็เลยผ่านไปได้สบายนะครับขอบคุณด้วยนะครับรถแท็กซี่กับรถเก๋งนะครับ ตอนนี้เราก็ติดไฟแดงอยู่นะครับ เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรพี่วินมอเตอร์ไซค์ทำอะไรครับเนี่ย อย่านะพี่ ไฟแดงอยู่ พี่วิน โอ้พี่วินเราฝ่าไฟแดงเลยนะครับ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี ช่วงนี้เขารณรงค์นะครับ ห้ามฝ่าไฟแดง พี่วินนำแล้วหนึ่งคัน เอ้า ตามอีกคันคันสีขาวนะครับ ฝ่าไฟแดงกับสนุกสนานมากนะครับ อย่าหาทำนะครับ แบบนี้เป็น อะไรที่ไม่ดีมากๆเลยนะครับ ผมก็รอไฟเขียวตามกติกานะครับ เราเคารพกฎจราจรนะครับ ก็ไฟเขียวแล้วก็ไปนะครับ ไม่เห็น มีปัญหาอะไรก็รอนิดหน่อย แล้วก็มีรถพักพวก หรือว่าแก๊งบิ๊กไบค์เหมือนกันนะครับ เป็นสาวก biker ขับฮาร์เลย์นำหน้าไปหนึ่งคันนะครับ ผมก็ขี่ตามเข้าไปนะครับเพื่อนๆ ขี่มาจนถึงสามแยกหัวโค้งวัชรพลนะครับ ตอนนี้ถ้าเลี้ยวขวาก็ออกปากซอยวัชรพลนะครับ ออกตลาดถนอมมิตร ผมเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายเข้า เลี้ยวขวา ออกนะครับถ้าตรงไปก็ออกรามอินทรา65แต่ผมไม่ไปครับ ผมก็จะเลี้ยวซ้ายข้างหน้านี้นะครับ ร้านกาแฟตรงไปรามอินทรานะครับ65เลี้ยวซ้ายเข้าร้านกาแฟครับถึงแล้วนะครับเพื่อนๆ ครับผมก็ถึงร้านกา กาแฟเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับว่าจะสวยบรรยากาศดีขนาดไหนนะครับเพื่อนๆ
ถึงแล้วครับร้านกาแฟเดี๋ยวไปดูกาแฟกันนะครับไปกินกาแฟสักแก้ววันนี้นะครับ ไปดูกาแฟด้านไหน บรรยากาศก็โอเคอยู่นะเอากาแฟกินด้วย ร้านแก้วโปรดครับ เป็นร้านบ้านนะบ้านไม้เก่าๆครับ เดี๋ยว ทำตามกติกาก่อน
อุณหภูมิปกติ
ข้างในก็น่านั่งดีนะครับเพื่อน โต๊ะกินกาแฟ ร้านกาแฟอยู่บนครับกาแฟจะอยู่บน บรรยากาศน่านั่งนะข้างในก็กว้าง เพื่อนดูบรรยากาศไปก่อนนะ โอ้ นี่ บรรยากาศโอเคเลยนะครับ ข้างใน กาแฟอยู่ไหน นี่ โอ้บรรยากาศสวย อันนี้กับ Versys650 มา Review ร้านกาแฟร้านแก้วโปรด เดี๋ยวลองเข้าไปดู มีกาแฟอะไรมั่งเลย
สวัสดีครับ ดูตามเมนูได้เลย
เมนูอะ
ครับผม
เรากินร้อนนะ เอา อเมริกาโน่ครับ
ครับ
ใส่น้ำผึ้ง
ได้ครับ
ร้อนนะครับ
ครับผม
มีกี่ไซส์ครับ
ไซส์เดียวครับ
ไซส์เดียวนะ
ครับผม
ท่านนะฮะ ขนมเรากินมั่ง
เป็นเค้ก มีมะพร้าวลูกตาลทีรามิสุแล้วก็ส้มครับ
เอาลองส้มชิ้นหนึ่งครับ
ได้ครับ
นี่ดูน่ากินดีนะ เค้กส้ม
เดี๋ยวผมส่งให้ที่โต๊ะนะครับ
ครับ เปิดแล้วพี่ เปิดนานกี่วันเนี่ย
เพิ่งจะเปิดได้เดือนเดียวเองครับ
คือวงเห็นวันขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วมา survey ดู
จะเปิดตั้ง2 ปีที่แล้วแล้วพอดีมันติดโควิด
ร้านแก้วโปรดนะครับใครมาแถว รามอินทราซอย65ทะลุ พระยาพลอ่ะ อยู่หัวโค้งอ่ะผมว่านะมาได้เลยร้านสวยครับ เป็นร้าน แนว ธรรมชาติดีนะครับ เพื่อนคนไหนมาก็มาได้นะครับ สวยสวยตกแต่งร้านน่านั่งดี เดี๋ยวไปหามุมสวยๆนั่งกินกาแฟก่อน นั่งตรงไหนเดียว ผมนั่งข้างบนดีกว่า ข้างบนได้ฟิวด้วย ข้างบนได้มองเห็นธรรมชาติด้วย นั่งนี่ดีกว่า ไม่เป็นไรครับไม่ร้อน โอ้มีนก เพื่อนเห็นไหมบรรยากาศ ที่ตรงนั้นดูดิ มีหอคอยด้วยให้ขึ้นไปนั่งเล่นได้ นะ กาแฟธรรมชาติครับมาดูเพื่อนๆมาดูนะ สวยสวยนกมีเสียงนกร้องด้วย หน้าเป็นต้นมะขามเทศ สวยครับสวย โอ้ดูต้นไม้เพียบเลย บรรยากาศชอบเลยครับ เนี่ยผมชอบบรรยากาศแบบเนี้ย นั่งสบายดีนะครับ กาแฟมาแล้ว นี่ เอามาเสิร์ฟแล้ว ให้ดูกาแฟเพื่อนสั่งอเมริกาโน่กับเค้กส้มไปมีแก้มนิดหน่อย นี่ครับ กาแฟมาแล้ว นี่ นั่งโต๊ะกระจก มีลูกค้าเข้าแล้ว รีวิวกาแฟหน่อยนี่เห็นไหม มาเพื่อนๆดื่มกาแฟกัน นี่ให้ดูเห็นไหม เค้ก นี่เป็นเค้กส้มนะน่ากิน มีของแก้มเล่นด้วยครับเป็นขนมปังเล็กๆใส่น้ำผึ้งด้วย ครับกาแฟก็หมดแล้วนะครับเดี๋ยว ไปเปิดร้านทำมาหากินต่อนะเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมา พาเจ้า Versys 650ขี่เล่นมากินร้านกาแฟเปิดใหม่แถววัชรพลนะครับรามอินทรา65นะฮะ เดี๋ยวกลับร้านกัน ลูกค้าโทรมาแล้วเมื่อกี้บอกว่ายืนรออยู่หน้าร้านลูกค้ามาแล้วนะเดี๋ยวกลับร้านไปเปิดร้านกันนะครับเพื่อนๆใส่แมส ที่จะตังแล้วไป เดินดูบริเวณรอบๆร้านนิดหนึ่งนะครับ บรรยากาศในร้านนะครับก็ ตกแต่งสวยครับร้านนี้ ให้5 ดาวฮะสวยจริง นี่ ต้นมะพร้าวด้วยครับโต๊ะนั่งก็ดี นี่ ตรงนี้เป็นสะพานข้าม ตรงนี้เป็น คูน้ำนะครับทำสะพาน สวยไหม ไปกลับ ร้านกันไปเปิดร้านต่อครับเพื่อนๆ ครับผมเพื่อนๆก็ถึงตลาดแล้วนะครับ เดี๋ยว จะเปิดร้านแล้วทำมาหากินฮะวันนี้พาเพื่อนไปเที่ยวกินกาแฟแค่นี้นะครับบ๊ายบายนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะบ๊ายบายรักนะครับ ทุกคนบ๊ายบาย ถึงตลาดแล้วครับบ๊ายบาย